กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Poppy Game and History เช่นเคย ขยันเป็นชื่อจริงกูเลยเนี่ย โอเคนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม Simple Rocket ตามคิวเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนเล่นเหมือนไอคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่า เออเป็นผู้เล่น คือแบบผู้เล่นมือใหม่ก็อาจจะประสบปัญหานี้ก็คือ ใช้ RCS Thruster Brake ไม่เป็นนะครับ ก็ถามว่า RCS มันมีหน้าที่ทำอะไรก็มันมันจะฉีดคล้ายๆเป็นแบบเป็นเครื่องความดันอะมันจะใช้คือแบบมันจะฉีดความดันนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือ ประโยชน์ของมันก็คือสามารถช่วยให้เราเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศได้อย่างไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับ ตอนนี้มันจะอยู่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราถอดไอยานคอมมานด์ออกมาก่อนนะครับ พอเราถอดมาได้อย่างนี้นะครับ ก็ให้เราใส่ อันนี้แล้วแต่คนจะทำนะครับ แต่ของผมนะครับ ให้เราใส่ fuel tank เข้าไปครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราใส่เป็นสองท่อนเสร็จแล้วนะครับ ให้ให้เอา fuel tank อันที่สองอะเลื่อนเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาประมาณประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็อย่าให้มันบางนะครับ จากนั้นวิธีก็คือกดมาด้านล่างไอ้ตรงรูปบวกครับ เป็น part properties อะไรสักอย่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พอมันขึ้นหน้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดมันจะเห็นว่าคารูล็อกอยู่ครับ อันนี้คือชนิดน้ำมันนะครับ Auto Setting Fuel Type ตรงนี้อันนี้คือ อันนี้คือแบบ Auto Setting Fuel Type ก็คือ สามารถให้เราเอ่อมันจะเลือกน้ำมันให้เราอัตโนมัตินะครับ แบบน้ำมันให้ที่เหมาะสมอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้ Fuel Type ประเภท Canola อยู่นะครับ โอเคครับ วิธีการใช้เอ่อ RCS ก็กดตรงนี้ก่อนครับ อย่างที่สองครับให้เราเลื่อนนะครับ กดนี้ไหมครับ มันก็จะมี liquid hydrogen water จนถึงนี่ครับ monopropellant สักอย่างนะครับ ซึ่งคำอธิบายก็มันจะเขียนว่า monopropellant is used by RCS Nocturne for attitude control นะครับ ก็คือมันกำลังจะบอกว่าไอ้ไอ้น้ำมันชนิดนี้เอ่อใช้สำหรับ RCS นะครับ โอเคครับ ก็พอเราติดตั้งไปแล้วใช่ไหมครับ อ่า ติดตั้งเสร็จแล้ว เราไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรากดตรงนี้มันจะเด้งไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ monopropellant อะไรสักอย่างครับ โอเคครับ พอเราทำอย่างนี้ได้แล้วครับ แล้วก็ปล่อยเลยครับ เราจะใส่อะไร เราจะใส่จรวดอะไรก็เราก็ตกแต่งไปเลยครับผม อ่า สมมุติว่าผมใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะ นี่ครับ มันก็จะมีตรงนี้มา อันนี้ อันนี้จะเป็นแถบที่เราจะติด RCS นะครับ แล้วก็ใส่ RCS นี้ไปครับ ปึ๊บ อ่า แล้วครับ แล้วก็กดตรงนี้ เป็นสี่มุมครับ อันนี้คือสี่มุมนะ คูณสี่คูณห้าคูณหกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ RCS แล้วมันก็จะมี RCS แบบอีกแบบนึงครับ อันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็น RCS เอ่อสำหรับ control แบบขึ้นลงอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะก็ติดไปด้วยเลยกันนะครับสี่ครับคูณสี่แต่อย่างคือสี่นะมันก็เป็นคู่ๆกันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งติด ขออภัยครับตกแต่งติดพาราชูตอะไรเข้าไปนะครับประมาณนี้อันนี้คือร่มชูชีพนะ ร่มชูชีพ นะครับ อ่ะร่มชูชีพก็สี่สีร่มชูชีพนะ เป็นอย่างนี้โอเค นะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบในเกมจริงกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกมจริงแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้ RCS ทำยังไงครับ อย่างแรกครับ ให้คุณกดมาตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ขออภัยครับ ตรงนี้ครับ เออไม่ใช่ขออภัยครับ ตรงนี้ครับ เออตรงนี้นั่นเองนะครับ อันที่สองนะ อันที่สองต่อจากไอ้นี่นะครับ ก็คือ อันที่สองนะครับ คุณก็จะเห็นไอ้ตรง RCS ด้านล่างนะครับ เป็นมุม เอ่อ มุมมุมขวาล่างนะครับ นี่ครับ คือความจริงมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ ให้คุณกดติ๊กหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นแถบสีฟ้าอย่างนี้นะครับ พอคุณขึ้นแถบสีฟ้าแล้ววิธีการ control นะครับ ก็กดตรงนี้สองครั้งครับ หนึ่ง สอง ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันได้ไหม อ่า สังเกตไหมครับ นี่ครับ ได้แล้วครับผม นี่ครับ อันนี้คือ อันนี้คือค่าบอก RCS นะครับ เป็นจะเป็นแถบๆสีขาวๆครับ อ่า ถ้าผมสมมุติผมปิดนะ อ่า ผมปิดก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ผมเปิดปุ๊บ อ่า ใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอไปทดสอบเกมจริงเลยนะครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling,
โอเคครับสรุปผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอใส่เอ่อ slash ก่อนนะครับ
we're climbing, we're soaring, a thousand views.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างยานอวกาศสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ RCS ให้คุณดูนะครับ ในขณะที่กำลังโคจรรอบโลกอยู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปได้ครับ เปิดเครื่องและ start engine และไปได้ครับ ก็ จะประมาณนี้ไปแล้ว
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราโคจรรอบโลกสำเร็จแล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ rcs ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ งั้นนะครับ เปิด rcs มาก่อนนะครับ กดตรงนี้สองคลิกนะครับ ขึ้นลงครับ ประมาณนี้ครับ อ่า
Something's gonna bring the change.
เนี่ย กลับหัวนะ ครับ
Journeys we are meant to take.
ขึ้นประมาณนี้ครับ Rocket South ก็คือล็อกไปทาง ไปทางใต้นั่นเองนะครับ Rocket Up ก็คือด้านบนนะครับ Rocket Down นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวถ้าเอ่อคลิปหน้าหรือว่าคลิปถัดไปนะครับ แต่ผมจะมาสอนโคจรรอบโลกแล้วก็สอนวิธีการเล่นเกมอุปกรณ์อะไรในเกมนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ Poppy Game and History ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณคิดว่า เอออย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณคิดว่าคลิปผมค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ โชคดีครับผม บ๊ายบาย.